สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับก็หลังจากห่างหายกันไป นานพอสมควรนะครับ นานพอสมควร อ่าก็ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกในรอบ หนึ่งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ พี่น้องก็มีเรื่องราวในเกาหลีใต้นะครับ พี่น้อง มีเรื่องราวในเกาหลีใต้มา อัปเดตให้พี่น้องได้ รับฟังกันนะครับก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้รัฐพาเที่ยวชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง อที่ เป็นปัญหา อยู่นะครับไม่ใช่ข่าวดีเลยนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับในเกาหลีเป็นข่าวร้ายนะครับเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ สำหรับ แรงงาน ต่างชาตินะครับสำหรับแรงงานต่างชาติเลยนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเฉพาะ ผู้ที่พำนักโดยผิดกฎหมายหรือผู้ที่ไม่มีวีซ่าหรือผีน้อยนั่นเองนะครับพี่น้องแต่มันรวมไปถึงนะครับคนที่มีวีซ่านะครับคนที่มีวีซ่าเองนะครับพี่น้องนะครับ อาอย่างแรกนะครับที่จะพูดถึงก็คือ การที่เรามาทำงานในเกาหลีใต้เนี่ย ช่วงนี้ทำไม ตม.เกาหลีใต้ ถึงได้ ออกปราบปรามกันหนักนะครับปกติแล้วก็จะปราบกันทุกปีนะครับพี่น้องปราบกันทุกปีนะครับ แต่ว่านะครับในปีนี้ มันจะมีสาเหตุหลักใหญ่ๆนะครับว่าทำไม เขาถึงเข้มงวดมากขึ้นนะครับเข้มงวดจริงๆนะครับพี่น้อง ก็คือเรื่องที่ต่างชาติเข้ามาแล้วมาทำความไม่สบายใจหรือว่า เรื่องที่ไม่ปลอดภัยกับประเทศเขานะครับพี่น้องเช่นนะครับเรื่อง แรงงานผิดกฎหมายก็หนึ่งนะครับและก็ทะเลาะวิวาทการพนันนะครับที่สำคัญนะครับพี่น้องก็คือ ยาเสพติดนะครับ พี่น้องเชื่อไหมครับว่า บางที มีคนเกาหลีใต้เขาเราคุยกับเขาเนี่ยครับเราคุยกับคนเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะบอกว่า ทำไมบ้านพวกคุณน่ะถึงมีการ ขายยาเสพติดมากนะครับเพราะว่าเขาดูทีวีที่ของบ้านเรานะครับเขาดูทีวีจากบ้านเราว่าเออวันนั้นก็จับยาเสพติดได้เท่านั้นเท่านี้นะครับนั่นแหละครับมันเป็นปัญหาลามมาถึงเกาหลีใต้นะครับพี่น้องลามมาถึงเกาหลีใต้นะครับเพราะว่า มี หลายกลุ่มหลายบุคคลไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับไม่เฉพาะบ้านเราที่ นำ สิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้เข้ามานะครับพี่น้องเขาถึงได้เข้มงวดมากขึ้นนะครับ ทางการเกาหลีใต้ประกาศเลยนะครับพี่น้องนะครับว่า จะร่วมมือกันไม่เฉพาะ นะครับไม่เฉพาะ ตม.นะครับแต่รวมถึงหน่วยงานราชการอื่นนะครับ รวมทั้งตำรวจ พื้นที่ทุกพื้นที่นะครับพี่น้อง นะครับยกตัวอย่างเลยนะครับ มีเพื่อนนะครับมีพี่มีน้อง ที่ เข้าไปโอนเงินในธนาคารนะครับพี่น้องเข้าไปโอนเงินในธนาคารช่วงวันหยุดตรุษจีนนะครับช่วงวันหยุดตรุษจีนที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสาม มกรานะครับที่ผ่านมา เข้าไปโอนเงินนะครับพี่น้องเอาเงินสดเข้าไปโอนในตู้นะครับแต่ว่านะครับโดนตำรวจในพื้นที่ไม่นานนะครับไปไม่เข้าไปยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับแล้วก็ข้างๆเนี่ย ข้างๆก็จะมีตู้อีกตู้หนึ่งที่ คนเกาหลีเขาอยู่เขากำลังทำธุรกรรมทางการเงินอยู่นะครับแต่พี่น้องไทยของเราสองคนเนี่ยเขาเอาเงินไปเข้าธนาคารนะครับเอาเงินสดไปเข้าธนาคาร เดี๋ยวนี้นะครับทางเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่านะครับตามที่ทราบมาจากข้อมูลมาจากคนเกาหลีเองเลยนะครับคนเกาหลีส่วนใหญ่จะไม่ถือเงินสดนะครับพี่น้องนะครับจะไม่ถือเงินสดไปเข้าตู้หรือว่ากดออกจากแบงก์อะไรมากมายนะครับพี่น้อง แต่ว่าอย่างกรณีที่เงินเดือนน่ะ ที่เขานำมาจ่ายลูกน้องที่ใส่ซองเป็นเงินสดใช่ไหมครับเยอะๆน่ะเขาก็จะขึ้นไปเบิกจากธนาคารโดยตรงนะครับพี่น้องเขาจะไม่กดผ่านตู้เขาจะไม่ทำธุรกรรมทางการเงินมากมายเนี่ยจากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับพี่น้องแต่คนไทยเราก็คือ อ่าสะดวกตรงนั้นก็คือเงินอย่าง สามสี่ ล้านวอนอย่างเงี้ยก็เอาเข้าตู้ เอ ที เอ็ม นั่นแหละครับ ที่คนเกาหลี เขาเริ่มที่จะแจ้งนะครับแจ้งทางตำรวจนะครับไม่ถึงสิบนาทีนะครับเพื่อนก็โดนจับเมื่อวันที่ยี่สิบสามแล้วก็เพิ่ง จะได้กลับบ้านเมื่อ วันที่ สี่นะครับวันที่สี่วันที่ห้านะครับวันที่สี่ เอ่อวันที่ห้านะครับวันที่ห้าเดือนกุมภานะครับรวมระยะเวลาที่อยู่นั่นน่ะ สิบกว่าวันนะครับพี่น้องสิบสอง สิบสามวันได้นะครับถึงจะได้กลับบ้าน แล้วนะครับไม่เฉพาะแค่นั้นนะครับตามตลาดนะครับตามตลาด ตามป้ายรถเมล์นะครับตามสถานีรถไฟนะครับตามขนส่งต่างๆเนี่ย ตำรวจนะครับในพื้นที่รวมทั้งตม.นะครับ ทุกวันนี้พี่น้องเชื่อไหมครับว่าบางทีเขาไม่ได้มาในเครื่องแบบนะครับเขาไม่ได้ใส่เสื้อกั๊กของตม.มาเลยนะครับแต่นะครับอย่าง เขามาเนี่ยเขาจะมาช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเขาจะใส่เสื้อ โค้ทธรรมดาเสื้อคลุมธรรมดานะเสื้อกันหนาวนี่แหละครับพี่น้องมาธรรมดาบางทีเขาขึ้นรถตู้มาเห็นเราเดินผ่านใช่ไหมครับเห็นเราเดินผ่านเขาก็จะจอดแล้วก็จะล็อกตัวไว้เลยนะครับจะถามโน่นนี่นั่นถ้าไม่มีบัตรก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องเขาเข้าขึ้นรถเลยนะครับ ถึงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายที่สุดจริงๆสำหรับแรงงานต่างชาตินะครับเพราะว่า คือ อย่างที่บอกนะครับเรื่องราวมันไม่ได้ เป็นเพราะว่าเรามาทำงานแค่เป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมายนะพี่น้องแต่มันรวมถึงไปถึงเรื่องการ ยาเสพติดที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับบ้านเขานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับพี่น้องนะครับนี่แหละครับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยนะครับก็คือรวมทั้ง ทุกประเทศนะครับที่เข้ามาทำงาน นะครับเข้ามาทำงานนะครับรวมทั้งหมดนะครับเราไม่ได้ว่าคนไทยแค่ ชาติเดียวนะครับพี่น้อง ตำรวจมาในทุกรูปแบบจริงๆครับตอนนี้นะครับแม้แต่กระทั่งว่ารถเมล์นะครับรถเมล์เนี่ย คุณขึ้นรถเมล์ไปมีคนบอกว่ามีต่างชาติอยู่บนรถนะ ตำรวจที่ยืนอยู่ตรงนั้นเชื่อไหมครับว่ารถเมล์ที่กำลังออกตัวไปเนี่ย เขาไปยืนขวางหน้ารถเมล์ทันทีเลยนะครับรถเมล์แทบจะชนตำรวจตายแต่ตำรวจมันก็ไม่สนใจนะครับมันก็ก็จำเป็นต้องเหยียบเบรกกระทันหันหยุดเพื่อที่จะไปเอา คนที่อยู่บนรถเมล์ลงมานะครับขนาดนั้นเลยนะครับพี่น้องนะครับ แต่ถามว่า ถ้าจริงๆแล้วนะ ถ้าเราอยู่ ในส่วนของเราเราไม่ออกไปไหนเราทำงานนะครับปกติไม่ไปเดินเพ่นพ่านไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยถามว่าเราก็จะปลอดภัย ไหมนะครับมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะครับพี่น้องนะครับในโรงงานนะครับในโรงงาน ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็ไปเอาในโรงงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้องนะครับเพราะว่า ช่วงจังหวะที่เวลาเราทำงานเนี่ยนะฮะเราไม่รู้หรอกครับว่าใครไปใครมาเพราะบางทีโรงงานน่ะทั้งเสียงดังทั้งผู้คนเยอะแยะนะครับนั่นแหละครับ อ่าบางทีก็หลบแล้วหลบอีกพยายามเปลี่ยนงานที่จะจากกะเช้าไปทำตอนกลางคืนเถ้าแก่ก็หลีกเลี่ยงให้โน่นนี่นั่นแต่ มันก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะตามเอานะครับเขาพยายามที่จะตามเอาถึงว่าตอนนี้นะครับคนที่จะเข้ามา ก็ ถามว่าเข้ามาได้ไหมก็อาจจะผ่านเข้ามาได้อยู่นะครับคนที่ผ่านก็ผ่านนะครับพี่น้องคนที่ไม่ผ่านก็คือยังไม่ผ่านนะครับคนที่ผ่านเข้ามาก็ มาทำงานบางทีก็ยังทำงานไม่ได้ไม่กี่วันก็โดนจับนะครับแต่ก่อนจริงๆแล้วนะครับพี่น้อง คนที่มาในวีซ่าเก้าสิบวันใช่ไหมครับบางทีวีซ่ายังเหลืออยู่ ถ้าเขาไม่ไปเจอในหน้างานนะครับถ้า หรือว่าบางทีเจอในหน้างานบางทีเขาจับมาเนี่ยเขาตรวจวีซ่ายังเหลืออยู่เขาก็ปล่อยก็มีนะครับแต่ก่อนนี้นะฮะ แต่ทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็ก็ไม่รอดนะครับพี่น้องไม่รอดเลยนะครับเขาก็เอากลับบ้านหมดนะครับ คนที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็ ก็คือไม่ต้องนับเป็นเดือนเป็นปีนะครับพี่น้องไม่ต้องนับเป็นเดือนเป็นปีแล้วนะครับเรานับแค่ว่าผ่านไปวันๆนะครับพี่น้องจริงๆนะครับเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็คือ อ่า มันรู้สึกจะ เขาเรียกว่า สาหัสสากรรจ์พอสมควรสำหรับแรงงานนะครับพี่น้องสาหัสสากรรจ์พอสมควรยังไงก็ คนที่จะเข้ามาใหม่ก็ให้คิดพิจารณาให้ดีคนที่อยู่ก็อยู่ให้เป็นนะครับพี่น้องยังไงก็ดูแลตัวเองนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนมาไหนนะครับให้เราเก็บเนื้อเก็บตัวของเราให้ดีนะครับ สิ่งที่ ถ้าเราเข้ามาได้แล้วเนี่ย อะไรที่ว่ามันผิดกฎหมายนอกเหนือจากการที่เราเราเข้าเมืองผิดแล้วเนี่ยก็อย่าไปทำมันเลยนะครับขอร้องนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยอย่างช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับ กรณีที่โดนจับนะครับทุกวันนี้สื่อโซเชียลมันเยอะใช่ไหมครับท่านก็เล่นลง TikTok กินเหล้าเมายาสนุกสวนเสเฮฮากันเขาก็ตามไปเอานะครับเขาก็ตาม TikTok YouTube อะไรพวกนี้เขาก็ตามส่วนใหญ่ก็เป็น TikTok อย่างนี้นะครับเราก็โพสต์ พี่น้องไทยเนี่ยโก้หรูใช่ไหมครับพี่น้องไทยเราโก้หรูไหนจะเล่นการพนันไฮโลไพ่อย่างเงี้ย เงินที่เห็นวางเต็มหน้าตักเต็มอะไรที่ทำแปลนไฮโลทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นเงินเกาหลีนะครับก็เป็นเงินเกาหลีทั้งนั้นอ้าวดูแล้วเขาก็เห็นนะครับว่า คนมาแล้วก็ไม่ใช่ว่ามาทำงานอย่างเดียวไหนจะมาทำให้บ้านเมืองเขาไม่ปลอดภัยไหนจะสนุกคลื้นเคลงไหนจะเสียงดังสารพัดอย่างคนเกาหลีเองเขาไม่ได้ชอบส่วนนี้นะครับเขาก็แจ้งจับนะครับนี่คือเป็นปัญหานะครับพี่น้อง คนที่นำยาเสพติดมาขาย แล้วก็มันก็ไม่ได้จบแค่ท่านนะครับมันก็จบ มันก็ไปมันพัวพันไปหมดนะครับมันพัวพันไปรวมทั้งแรงงานทั้งหมดนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับพี่น้องยังไงก็ก็ไม่ได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งหรอกครับแต่ว่าสิ่งที่เราถ้าเราคิดว่าจะมาหาเงินโดย สุจริตนะครับมาหาเงินโดยสุจริตใช้กำลังของเราเนี่ยมาทำงานเราก็อย่าไปทำอย่างอื่นที่มัน ผิดเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคนะครับพี่น้องก็พอจะเข้าใจกันนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ลำบากสำหรับผีน้อยมากนะครับนะครับแรงงานที่มาใช้แรงงานทั้งวีทั้งผีก็แล้วแต่ก็ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกกฎหมายบ้านเมืองเขานะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่น้อง ผมจะมาเล่าถึงเรื่อง อาการที่ทางรัฐบาลเกาหลีประกาศนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับระยะเวลาสองเดือนเนี่ยเขาจะกวดเข้มนะครับเขาจะกวดเข้ม แล้วก็ค่าปรับสามสิบล้านวอนมาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลตรงนี้มาพูดให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับว่ากรณีที่ ให้รายงานตัวก่อนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าท่านรายงานตัวกลับก่อนนะครับท่านก็จะไม่ต้องเสียค่าปรับสามสิบล้านวอนนะครับแต่ถ้าท่านไม่รายงานกลับ ช่วงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ท่านจะเสียสามสิบล้านวอนหลังจากนั้นไปนะครับคือเสียค่าปรับสามสิบล้านวอนว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงขนาดไหนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังกันนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยว ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากมายสวัสดีนะครับ